สวัสดีค่ะ มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง ลาบไก่ ต้มเครื่องใน ต้มแซ่บเครื่องในพี่น้องจ้า พบกับเสียงแม่น้องน้ำตาลพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ลูกสาวนางน้อยใจ บ่มีผู้ใดดูว่าซั่น มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ ขออัดเสียงอัดวิดีโอเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า
สวัสดีจ้า น้องตาลพาแซ่บจ้าพี่น้อง มื้อนี้น้องตาลพาแซ่บสิพามากินกับข้าวเด้อจ้า มันก็มีกับมีแกง
โอ้ย ต้มเครื่องในค่ะ ต้มแซ่บเครื่องใน
แล้วก็ลาบหมูเด้อ
ลาบไก่ค่ะ
ลาบไก่บ่
ค่ะ
เดี๋ยวกินให้ดูนิดนึงนะคะเด้อพี่น้อง
อิ่มแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าอยากกินชิม
ก็ชิมให้ท่านผู้ชมเบิ่งไง
จ้า
แค่คำสองคำเดียวก็
เอาสักคำสองคำ
เออ อันนี้ก็
เอาจ้ำน้ำ โอ้ย น้ำย่อยใส่ตา อันนี้ค่อย แซ่บบ่
ตามจะขึ้นไง
เอาสั่น ซดดีๆ อ้าว ส่วนเอาคำใหญ่ๆ อ้าม โอ้ แซ่บพี่น้องจ้า
อันเนี้ย ขออนุญาตแค่ซดแค่น้ำก็พอแล้วพี่น้อง
อ่ะ ซด อย่าถือสาเด้อพี่น้องเอ้ย อยากเฮ็ด น้อยใจว่าเป็นหยังบ่มีผู้ใดดูแม่ว่าซั่น บ่มีไผกดติดตามหนูเลย
แซ่บ สมีขอลาไปก่อนนะคะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ตามน้องทางก็ เอ้ย น้องตาลพาแซ่บแล้วด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณจ้า